เสื้อปกปีกนกปกในตัว แพทเทิร์นของเขาจะเป็นแบบนี้ ปกในตัวมันไม่ใช่ว่ามีแค่ปีกนกอย่างเดียวนะคะเราสามารถทำเป็นคล้ายๆปกบัวปกกล้วยหอมหรือคล้ายๆปกฮาวายขึ้นอยู่กับเรานะคะว่าเราจะวาดปกแบบไหนได้หมดเลยนะทีนี้ในส่วนของแพทเทิร์นเขาจะมีคอเสื้อนะชิ้นหลังยื่นออกไปแบบนี้ ที่ยื่นออกจากไหล่เขาเป็นคอชิ้นหลังนะคะคอชิ้นหลังนะเมื่อเรามาประกอบเป็นชิ้นงานเขาจะมีสาบแยกออกมาด้วยนะสาบคือส่วนที่ประกบนะคะประกบตามริมด้านปกด้านหน้านะคะประกบตามริม นะคะอันนี้เราเรียกว่าสาบนะคะ ประกบออกมาซึ่งเวลาเราก๊อปปี้นะคะเวลาเราก๊อปปี้สาบนะด้านด้านไหล่ด้านคอด้านหน้าจะต้องเท่ากับแพทเทิร์น นะส่วนความใหญ่อันนี้ก็ตามความเหมาะสมนะแต่ว่าของพี่อารีก็จากจากจุดด้านข้างตรงนี้นะคะเข้ามาประมาณสามนิ้วนะคะแล้วก็ค่อยๆโค้งมาหาช่วงประมาณช่วงบ่านะคะค่อยๆโค้งจากช่วงอกนะไป อันนี้คือสาบแล้วเราคัดลอกออกมา พอมาเย็บประกบนะคะเราจะเย็บประกบด้านหน้านะคะแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นตัวสาบ ทีนี้เวลาเราพับเขาจะมีจุดพับจุดพับ จุดพับกับจุดติดกระดุมคนละจุดกันนะ พอเราพับนะคะส่วนของปกปกของเราจะไปอาจจะอยู่ในลักษณะประมาณนี้ นะคะ อันนี้คือคอหลังมาดูอันนี้ มาดูตัวนี้ อันนี้เราต่อสาบแล้วนะคะพอเราพับเหมือนตัวนี้นะคะมาจุดพับอยู่ตำแหน่งนี้ พอเราพับออกมาลักษณะเหมือนกัน ลักษณะเหมือนกันนะคะ ทำไมพี่รีถึงรู้ว่าจุดพับอยู่ตรงนี้นะคะเวลาเราเย็บกันปลิ้นนะคะเราจะเย็บกันปลิ้นสลับด้านกันนะคะถ้าเป็นตัวเสื้อนะกันปลิ้นคืออะไรการเย็บกันปลิ้นก็คือการเย็บทับนะเพื่อไม่ให้ผ้ามันปลิ้นนะคะก็คือการเย็บทับตะเข็บด้านใน นะคะตะเข็บด้านในมันจะมีตะเข็บนะ เย็บกันปลิ้นคือการ เย็บทับ นะเย็บทับเนี่ย มันจะมีเส้นเย็บอีกรอบหนึ่ง ทับในจุดที่เราไม่ต้องการโชว์ออกไปด้านนอกนะคะมาส่วนของอันนี้ชิ้นหน้า ช่วงที่เราติดกระดุมนะคะช่วงนี้นะตั้งแต่จุดพับตรงนี้เลย มาหาด้านชาย นะคะด้านชายเราต้องการโชว์ด้านนี้นะคะเราไม่ต้องการโชว์สาบไม่ต้องการให้สาบ ปลิ้นออกมานะคะวับวับแวมแวมไม่ต้องนะคะเพราะฉะนั้นเวลาช่วงเย็บทับตรงนี้นะคะเราจะเย็บทับไปหาชิ้นสาบ เย็บทับด้านสาบ จะมีรอยเย็บด้านด้านตัวนี้นะคะทีนี้พอมาจุดนี้เราต้องการพับโชว์ โชว์ด้านสาบก็คือโชว์ด้านใน เราต้องการโชว์ด้านนี้นะคะพอมาถึงจุดที่เป็นจุดพับนะคะขึ้นไปหาปกนะพี่รีจะมาเย็บด้านที่มันเป็นตัวเสื้อนะเพื่อเวลากลับแบบนี้เราจะได้ไม่เห็นรอยด้ายอยู่ด้านนี้นะมันจะมีวิธีการเย็บ นะพอเราเย็บฝั่งด้านบนนะเราเย็บฝั่งด้านเย็บทับด้านด้านตัวเสื้อ พอเรา พับ พับปกพับปกพับคอเขาก็จะไม่เห็นรอยด้ายเลยนะคะเพราะรอยด้ายของเราเริ่มสลับเริ่มสลับนะคะตั้งแต่จุดที่เป็นจุดพับนะมาเย็บด้านนี้แทน นะ การเย็บปกลักษณะนี้นะคะพี่อารีทำไว้ในคอร์สเรียนเสื้อทรงปล่อย นะใครสนใจอยากเรียนเสื้อแบบง่ายๆนะคะเป็นการตัดเย็บตั้งแต่พื้นฐานเลยใครไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้แต่เราต้องมีจักรเย็บเป็นของตัวเองนะแล้วก็พอใช้จักรเป็นบ้างถึงจะเรียนได้เพราะว่าการฝึกเย็บหรือการใช้จักรพี่อารีไม่มีสอนนะคะเราต้องใช้จักรของตัวเองเป็นก่อนแต่ว่าเรื่องของพื้นฐานนั้นเรามาเรียนเสริมได้นะคะเพราะพี่อารีสอนตั้งแต่วิธีการอ่านค่าหน่วยเป็นนิ้ววิธีการวัดตัววิธีการใช้สายวัด จนถึงการสร้างแพทเทิร์นการตัดเย็บ ออกมาเป็นตัวเนาะขอแค่เราใช้จักรเป็นก็เรียนได้ตอนนี้ราคาคอร์สเสื้อทรงปล่อยนะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทใครสนใจทักแชทพี่อารีได้นะคะอันนี้คือส่วนหนึ่งแต่นอกเหนือจากเสื้อทรงปล่อยแบบนี้นะคะทุกคนเราสามารถทำให้เข้ารูปได้ นะคะเราสามารถทำให้เข้ารูปได้จากเสื้อทรงปล่อยเข้ารูปมากหรือน้อยอันนั้นอยู่ที่การดัดแปลงนะคะแต่ว่าพี่อารีจะมีสอนเรื่อยๆนะสอนเรื่อยๆนะคลิปจะลงอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะ ขอบคุณทุกคนนะคะหวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับมือใหม่ที่กำลังฝึกเย็บเสื้อนะคะ